ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่วงใหม่ของรายการช่วง Champion History แล้ววันนี้ประเทศที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับก็คือประเทศ
เดมาเซีย
กับองค์ชายผู้สืบทอดตำแหน่งกษัตริย์ของตระกูลไลท์ชิลที่เป็นปรปักษ์กับนักซัดมาทุกยุคทุกสมัยองค์ชายเลือดข้น
Javan the Fourth
Javan the Fourth นั้นเกิดในยุคสมัยสงคราม League of Legends และตัวเขาและวงตระกูลจงเกียรติจงชังนกซัดเข้ากระดูกดำ Javan ได้ก่อสงครามกับนกซัดเล่มาตัวเขาได้นำกองทัพ
เดมาเซีย
เข้าต่อสู้กับนักซัดอย่างดุดันและมุทะลุแต่แล้วตัวเขากลับเสียทีให้กับนายพล
เจริโกสเวน
จนเกิดเอาชีวิตไม่รอดเดชะบุญที่เพื่อนในวัยเด็กของเขา
กาเลน
ได้นำกำลังพลมาช่วยเหลือได้ทันท่วงที หลังจากที่รอดมาได้
สีชา
มือและขาของเขาสังเกตว่าเขาต้องการที่แก้ตัวที่พลาดในศึกครั้งนั้น จาเว่นตัดสินใจที่จะรวบรวมกำลังพลมุ่งไปตอนใต้ของเทือกเขาเกตบาริเออร์ซึ่งทำให้เขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยใครเขียนว่าได้ยาวชิบเป๋ง สองปีให้หลังเขากลับมาพร้อมความมั่นใจอันเต็มเปี่ยมเขาลั่นวาจาที่นำศัตรูของ
เดมาเซีย
มาคุกเข่าต่อหน้าตนให้จงได้ เฮ้อจบสักที